ที่บ้านเนินหนองหงส์ตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงปูขาว ในลุ่มน้ำปากพนัง เปลี่ยนสิ่งที่เป็นปัญหาให้เป็นโอกาส จากปลาต่างถิ่น ปลาหมอคางดำ ที่วันนี้กลับกลายเป็นของดี ใช้เป็นอาหารเลี้ยงปูขาวแทนปลาทะเลสด ได้ผลผลิตดี ต้นทุนต่ำ และช่วยควบคุมปลาต่างถิ่น ผ่านการสร้างรายได้ให้ชุมชน นายณัฐชัยนาคเกษม เกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงปูขาว ในลุ่มน้ำปากพนัง บ้านเนินหนองหงส์ ตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ทดลองนำปลาหมอคางดำมาใช้เป็นอาหารเลี้ยงปูขาวเมื่อสองปีก่อนจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สอง ปี นายณัฐชัยนาคเกษมและเกษตรกรในกลุ่มกว่า สามสิบ ราย เลี้ยงในพื้นที่ครอบคลุม สามร้อย ไร่ ใช้ปลาหมอคางดำเป็นอาหารของปูขาวที่ได้ผลผลิตดี ผลการทดลองพบว่าอัตราแลกเนื้ออยู่ที่ สี่ กิโลกรัมของปลาหมอคางดำต่อเนื้อปู หนึ่ง กิโลกรัม ช่วยลดต้นทุนค่าอาหารจากเดิมกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เหลือเพียง สิบ บาทในแต่ละวันเกษตรกรในกลุ่มต้องการใช้ปลาหมอคางดำรวมกว่า หกร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัม รับซื้อจากชาวบ้าน และเป็นการลดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำด้วยวิธีการสร้างรายได้เสริมให้ชาวบ้าน
จากที่เขาคิดว่าคือวิกฤต แต่ในกลุ่มผู้เลี้ยงปูของเราเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสเลยฮะเพราะเราสามารถ หาเหยื่อปลาที่มาให้ปูนี่ได้ง่ายขึ้น มันไม่มีปัญหาสำหรับคนเลี้ยงปูแบบเราเลยฮะยิ่งกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำฮะ ปูมันก็กินปกติมันไม่ได้เลือกระหว่างปลาหมอเทศหรือปลาหมอคางดำปูไม่เคยเลือกเพราะฉะนั้นปูกินปลาทุกชนิดนะฮะ
เกษตรกรได้ร่วมกับนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ที่ศึกษาวิธีป้องกันไม่ให้ปลาหมอคางดำแพร่กระจายในบ่อเพาะเลี้ยง พบว่าการแช่แข็งปลาหมอคางดำในอุณหภูมิติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลานาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทำลายไข่ปลาได้ทั้งหมด ทำให้การใช้ปลาหมอคางดำเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์น้ำไม่แพร่ระบาดได้หากไม่มีตู้แช่แข็ง เกษตรกรสามารถนำปลาหมอคางดำแช่ในน้ำแข็ง หรือเก็บในตู้แช่เย็นนานขึ้น เป็นเวลา สาม วัน ก็สามารถทำให้ไข่ปลาตายได้เช่นกัน วันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปูขาวในลุ่มน้ำปากพนัง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการจัดการปลาต่างถิ่น ด้วยแนวทางสร้างสรรค์ที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ทั้งเกษตรกร ชุมชน พร้อมช่วยฟื้นฟูสมดุลของระบบนิเวศอย่างเป็นรูปธรรม